16มาแล้ว ว้าวช็อตใหญ่จ้า818
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ฮัลโหล สวัสดีจ้า วันนี้อยู่เกม Wild Bounty Showdown ของค่าย Slot PG อีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เรามีทุนมาทั้งหมด 300 นะจ๊ะทุกคน 300 กับสล็อตคาวบอยนะจ๊ะ ไม่ได้เล่นเกมนี้มานานมากพอสมควรเรามาไปกันที่เบ็ด5นะทุกคน หมุนไปเรื่อยๆเลยจ้ะ หมุนมือไปก่อน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโหนึกว่าจะเข้า scatter ตั้งแต่ต้นเกมนะทุกคน เอามาละ เอามาละ มาเลยไหมล่ะ scatter อีกหนึ่งตัว เซ็ง จะเข้าก็ไม่เข้านะทุกคนนะเอ้ย คูณ32ช็อตแรกมาแล้วจ้ะ302แล้วจ้ะทุกคน ไปกันต่อ บวกเข้า อันนี้เป็นตัวคูณแบบ คูณ1คูณ2คูณ4คูณ6คูณ8คูณ10เอ้ย คูณ1คูณ2คูณ4คูณ8คูณ16คูณ32ตัวคูณแบบนี้ อุ้ยคูณ16มาแล้ว ว้าวช็อตใหญ่จ้า818เบาๆ ไปอีกค่ะ มันจะมีตัวที่มีกรอบทองทองทุกคนเห็นปะ อันนั้นคือถ้ากรอบทองเข้าเนี่ยวายเข้า เอ้ยคูณ16ไปสิคูณ32คูณ64ไหมสวยไปอีก ฉ่ำมากนะแม่ ก้อนใหญ่ก้อนโตมาแล้วจ้ะ450ไปเรื่อยๆจ้ะ ใครไม่ปังแต่คาวบอยปังนะจ๊ะ วันนี้เรามาแต่เช้าเลยนะจ๊ะทุกคน ตอนนี้ที่กำลังเล่นอยู่นี่แค่8โมงเองนะ8โมง9โมง ไปจ้ะ ไปอีกจ้ะ ไหลไป สวย ไป นี่แหละ ฉ่ำๆมาอีกแล้วจ้ะ724นะจ๊ะทุกคน สวยนะว่าไม่ได้นะ เอ้า มันเข้าดีอยู่นะวันนี้เธอ หลังจากห่างหายไปนาน มาอีกหนึ่งกลุ่ม ว้าว 1,400 ทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเด้อ ดูเวลาเอานะ ถ้าอยากรู้ว่ามันปังเวลาไหนก็ฟังเอานะทุกคน เฮ้ ไงล่ะ ไงล่ะ ธรรมดาที่ไหนล่ะ อุ๊ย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  scatter ว้าย free spin เข้าแล้วเรียบร้อยจ้ะเพื่อนๆ สวยมาก ขอให้แตกฉ่ำๆเหมือนแตกนอกได้ไหม ปะ ก็ถือว่าได้อยู่นะเธอ ถือว่าไม่ขี้เหร่นะจ๊ะ เหลือ3ทีสุดท้ายจ้ะ มา344หมด เรียบร้อย โอ้โห ได้ไม่มากเท่าไหร่นะทุกคน ไปสิ ไปอีกเลย เดี๋ยวหมดนี่เดี๋ยวเราพอแล้วนะทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะจ๊ะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเด้อ โอเค ยังไงวันนี้เราพอกันแค่นี้นะ ทุน 300 บวกมา 7,300 แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบายจ้า